สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีหนึ่งแล้วนะ คลิปนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีการจับหมาจิ้งจอกในแพทปัจจุบันนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมก็เคยพาทำไปนะครับ แต่แพทปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าจิ้งจอกเนี่ยจะต้องใช้อย่างอื่นจับแทนนะครับ ไม่ใช่กระดูกแล้วเนาะ ก็ครั้งก่อนผมเคยพาจับไปนะครับ ก็จะใช้กระดูกเหมือนหมาป่านะครับ แต่แพทปัจจุบันนะครับจะไม่ได้ใช้กระดูกนะครับ ก็จะใช้เป็นสิ่งนี้แทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ นี่เลย นี่เห็นไหม ไข่นกตูตูนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ไข่นกตูตูในการจับหมาจิ้งจอกได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู เนี่ยเห็นไหม ก็จะจับได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันเนาะ นี่นะครับก็จะสามารถจับหมาจิ้งจอกได้แล้ว ซึ่งก็จะต้องใช้ไข่ของเจ้าตัวนี้เลยนะ ภาษาจีนมันอ่านว่าโดโด้ใช่ไหมเออภาษาไทยเขาเปลี่ยนเป็นตูตูนะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเซิร์ฟจีนตอนนี้เขาเปลี่ยนหรือยังนะ เพราะว่าไม่ได้อ่านไข่ของเจ้านกตัวนี้นะครับ ก็ลองไปหากันดูนะสำหรับไข่ของเจ้านกตูตูนะครับ น่าจะอยู่ในป่าปกตินี่แหละนะ การที่จะสั่งนะครับ ก็จะต้องใช้นกหวีดตัวนี้นะครับในการสั่ง รู้สึกว่าหมาจะไม่นั่งนะครับ จะยืนแข็งทื่อเลย นี่เห็นไหมพอเป่าอีกทีนึงคราวนี้ก็ไม่ตามแล้วนะครับ ใช้นกหวีดในการควบคุมหมานะครับ ให้นั่งหรือว่าตามก็ได้เนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องได้นะครับ แค่มาบอกวิธีการจับหมาจิ้งจอกในแพทปัจจุบัน ซึ่งแพทเก่าก็จะใช้กระดูกนะครับ แต่แพทปัจจุบันเนี่ยก็จะต้องใช้ไข่ของนกตูตูนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องได้นะ แล้วพบกันใหม่นะครับ